โอ้โหดู เจ้าปลาแรดเผือกดูกันชัดๆดูกันใกล้ๆตัวใหญ่จริงๆฮะเนี่ยดู ความสวยงาม อยู่ในน้ำก็ สีมันแบบเปล่งประกายเลยฮะ สวยงามมาก ปลาแรดเผือกสีทองฮะสวยงามจริงๆ ดูเปรียบเทียบตัวสีดำฮะ ตัวเล็กมาก ตัวสีทองนี่ใหญ่กว่าเยอะเลย อยู่มาหลายปีแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีลูกมีหลานให้เห็นนะสีทองทองแบบนี้ ดูเพลินๆจริงๆฮะนะ สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ